สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับนนท์นิสสันสุดคุ้มนะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปรับชมวิธีการปรับกระจก ออโต้นะครับผมด้านคนขับนะครับผมว่าวิธีการเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมนะครับ
อ่าครับผมตอนนี้นะครับผมเหมือนอ่าเราสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับผม วิธีทำให้กระจกเป็นออโต้นะครับผมหนึ่งเลยนะครับกระจกตอนนี้ยังเต็มบานอยู่นะครับผม นะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ มาปุ่มด้านอ่าคนขับนะครับผมกดลงก่อนนะครับผมลงให้สุดก่อนนะครับ อ่านะครับผมพอลงเสร็จปุ๊บนะครับผม ให้กดขึ้นมานะครับผมให้อยู่ตรงกลางนะครับผมทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสักสิบวิถึงสิบห้าวินะครับผม รอก่อนนะครับสิบถึงสิบห้าวินะครับ อ่าพอสิบถึงสิบห้าวิแล้วนะครับผมกดตรงนี้นะครับผมดึงขึ้นนะครับ ปุ๊บให้สุดนะครับแล้วอย่าเพิ่งเอามือปล่อยออกนะครับผมให้ดึง ค้างไว้ก่อนนะครับผมสักยี่สิบวินะครับผม อ่าพอยี่สิบวิเสร็จนะครับผมลองปล่อยดูนะครับพอปล่อยเสร็จปุ๊บลองกดดูนะครับผมว่าออโต้หรือเปล่านะครับ อ่านะครับผม อ่าโอเคครับผมแค่นี้นะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับผมกับวิธีการปรับกระจกออโต้นะครับผมถ้าสำหรับคุณลูกค้าที่อ่า กระจกไม่ได้เป็นออโต้นะครับผมวิธีนี้ง่ายมากนะครับผม สามารถนำไปทำเองได้นะครับผม ไม่ยุ่งยากนะครับผมง่ายๆนะครับผมก็ถ้ามี วิดีโอตัวใหม่อะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะ มามาลงเจออีกนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่มารับชมนะครับผมขอบคุณมากนะครับ